ทอดอร่อยจ้ำข้าวเหนียวแปะๆบีบมะนาวใส่ ซอยหอมแดงลงหิวข้าวแล้วนะ แต่ที่อะไรอินทรีย์ตัวนี้แปลว่าร่างนกอะไรมันสับประกอบเลยแปลว่าร่างกายซึ่งจะให้แปลงกายอินทรีย์เรียกว่ากายซึ่งให้จะแรงแปลงอินทรีย์ข้านี้นึกภวังกังขาแต่ตัวข้าเนี่ยตัวหลานเนี่ยก็จะนึกภวังกังขายังสงสัยอยู่เพราะว่าไม่เคยนางสีดาเลยจะแปลงเป็นนางสีดาได้อย่างไร คือแสดงว่านางเบญจกายยังไม่เคยเห็นนางสีดาเลยใช่ไหมคะ อะไรนี่
ด้วยองค์
ด้วยองค์พระควดีสีดาด้วยนางสีดาเป็นคนอย่างไรเป็นรูปร่างอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เลย ตอบไปว่าแบบเนี้ย จะให้ไปแปลงเป็นสีดาก็รู้อยู่ก็ทำได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าสีดาเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาถึงสมิงทองมอนพอได้รับคำตอบจากหลานพญายักษ์ก็ดีใจเลยเนี่ยยินดีจะมีไหน ก็จะให้นางสีดาเข้าไปที่สวนขวัญไปเห็นไปดูรูปร่างนางสีดาก็แปลงอะไรทีนี้ก็ลอยตามน้ำไปแต่ทีนี้ลอยทวนข้ามไปเลยนะลอยทวนน้ำไป จริงๆมันต้องลอยตามน้ำใช่ไหมคะของที่ตายแล้วแต่นี่นางสีดาเอ้ยนางเบญจกายมีอิทธิฤทธิ์ก็แปลงเสร็จก็ลอยมันไก่โพดสิสมมุติ แทนที่จะลอยไปลอยทวนน้ำขึ้นไปหาพระรามอาบน้ำอยู่พระรามก็ตกใจว่าพระนางก็เห็น ว่านางสีดาตายได้ทำยังไงก็ได้แต่โศกเศร้ายังไม่ทันคิดหนุมานก็ฉุกคิดหนุมานก็ บอกว่าเอ้ยทำไมพระองค์เนี่ย นางสีดาลอยมาทำไมลอยทวนน้ำมาล่ะข้าขอพิสูจน์ได้ไหมว่าเป็นนางสีดาจริง ก็เอา ไฟเผาเอาไปขึ้นยกศพนางสีดาขึ้นเชิงตะกอนแล้วก็จุดไฟเผา นางเบญจกายถึงมีอิทธิฤทธิ์ก็ร้อนก็กลายร่างเป็นนางเบญจกายเหาะไปก็ได้แสดงชุดจับนางเบญจกาย นางพระ หนุมานก็ได้นางเบญจกายไปเป็นเมียอีกคนต่อจากนางไอ้นางปลาเลยนางปลาเนี่ยอะไรเนี้ยนั่นแหละคือที่ว่าถึงเรียกว่านางลอยถ้าครูถามว่าใครนางลอยอยู่ในโขนเรื่อง รามเกียรติ์ชื่อตอนนางลอยนางไหนลอย นางเบญจกายทำไมลอยมาเล่าได้ไหม เดี๋ยวครูจะมาถามแค่นั้นเล่าเหมือนครูเล่าให้ฟัง ตามที่หนูเข้าใจนางเบญจกายลอยมายังไง